ห้ามพลาดกิจกรรมวันบิ๊กแมตช์ผีปะทะปืนลุ้นรับเสื้อบอลลิขสิทธิ์แท้อ่านรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับ
แฟนๆ คอบอลคาเฟ่ฮะเมื่อคืนนี้เราได้เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะผ่านเข้าไปรอชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นทีมแรกแล้วนะฮะเดี๋ยวจะเจอใครฮะมาดริดหรือว่าบาเยิร์นมิวนิกเดี๋ยวเราจะได้รู้กันดอร์ทมุนด์นี่มาจาก Group of Death ซะด้วยนะฮะมีปารีสมิลานนิวคาสเซิลพวกนี้ฮะแล้วก็เข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศแบบพลิกล็อกเลยฮะแล้วยังพลิกล็อกชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงทั้งเหย้าแล้วก็เยือนเลยฮะนัดละ 1-0 เหลือเชื่อนะฮะสองนัดดอร์ทมุนด์ไม่เสียประตูให้กับเปแอสเชเลยครับโหแล้วเมื่อคืนนี้ทั้งเก่งทั้งเฮงนะครับทีมเสือเหลืองเพราะว่าเจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์กแมงเล่นในพาร์คเดแพงเนี่ยนะฮะโอ้โหบุกมีโอกาสยิงถึง 30 ครั้งนะฮะแล้วโดนเสาโดนคานไปนี่รวม 4-5 ครั้งเลยอะไรจะโชคดีขนาดนั้นก็ผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้เป็นครั้งที่ 3 นะฮะในประวัติศาสตร์สโมสรของเสือเหลืองเขานะครั้งแรกเมื่อปี 1997 โอ้โหวันนั้นรอบชิงเล่นอย่างดีเลยครับชนะยูเวนตุสไป3-1 เสร็จแล้วเมื่อ 11 ปีที่แล้วนะฮะเล่นกับบาเยิร์นมิวนิกปี 2013 ก็ที่เวมบลีย์นี่แหละ แพ้ไปฮะจะต่อเวลาอยู่แล้วไปเจออาร์เยน ล็อบเบนยิงประตู 2-1 อย่างสวยเลยครับในนาทีที่ 89 จะได้แก้แค้นบาเยิร์นหรือเปล่าหรือว่าจะเจอกับมาดริดน่าสนใจนะฮะโดยเปแอสเชก็เซ็งไป เอ็มบัปเป้นะผิดหวังอีกแล้วนะฮะแล้วมีโอกาสที่จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้สูงเลยนะฮะส่วนแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเห็นเจดอนซานโชแล้วเล่นแล้วก็คงจะเซ็งนะ <laughs> แหมกับกูนี่ขี้เกียจจังเลยกับดอร์ทมุนด์นี่วิ่งเป็นหมาเลยนะฮะซึ่งเมื่อคืนดอร์ทมุนด์ครองบอลแค่ 30% เท่านั้นก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับมีบางช่วงขณะเวลาด้วยครับที่ทีมเสือเหลืองของเยอรมนีนี่มีอัตราต่อรองแชมป์1จ่าย 100ด้วยซ้ำนะแต่ตอนนี้พวกเขาเป็นเต็ง2นะฮะเต็ง1คือมาดริดนะฮะ11จ่าย10เต็ง2คือดอร์ทมุนด์นะ2จ่าย5เท่านั้นครับและเต็ง3ก็คือพี่เสือบาเยิร์นมิวนิกนะครับ1จ่าย3คืนนี้มาดริดเจอกับบาเยิร์นนะฮะนัดแรกที่เยอรมัน 2-2 มาด้วยครับมาดริดหลังจากวันนั้นก็ชนะกาดิ 3-0 ส่วนบาเยิร์นเนี่ยไปแพ้สตุตการ์ดนะฮะทีมในอันดับ top 4 1-3 มาดริดไม่แพ้ใครมา 20 นัดในทุกรายการนะฮะตัวชูโรงก็เป็นจูดเบลลิงแฮมโทนี่โครสวินิซิอุสจูเนียร์ส่วนบาเยิร์นมิวนิกก็แฮร์รี่เคนน้าแมวมองว่าเกมยักษ์ชนยักษ์นัดที่ 2 นัดนี้นะฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับมาดริดได้เปรียบก็จริงฝีเท้านะกึ๋นของพี่แจ้นะครับแล้วการเล่นในสเปนแต่ยังอยู่ในรัศมีที่บาเยิร์นจะพลิกล็อกได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย90 นาทีก็มีโอกาสที่จะเสมอกันแบบมีสกอร์อีกครั้งหนึ่ง1-1 หรือไม่ก็2-2นั่นแมวเชื่อว่าอย่างนั้นนะฮะคง ไม่กินกันง่ายๆอ่ะและอาจจะต้องต่อเวลาพิเศษ หรืออาจจะถึงขั้นต้องยิงจุดโทษเลยครับ เพราะฉะนั้นน้าแมวชี้ว่าพี่เสือบาเยิร์นมิวนิกนะครับไม่แพ้ใน 90 นาที ถ้ามองว่าใครจะเข้ารอบ โอ้โห ถึงการยิงจุดโทษแล้วเลือกลำบากเลยฮะน้าแมวกั้นใจชี้ที่พี่เสือนะพลิกล็อกเล็กๆ ล้มมาดริดเข้าชิงกับเสือเหลืองเป็นศึกเสือ2โตอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ โดยคู่ชิงชนะเลิศนะฮะจะเล่นที่สนามเวมบลีย์อีกแล้วนะฮะในวันที่ 1 มิถุนายนนี้ครับ รอลุ้นกันครับว่าจะเป็นมาดริดหรือบาเยิร์นมิวนิกฮะที่จะไปชิงชนะเลิศกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับผม